มีข่าวด่วนแจ้งมานะครับว่าทองแท่งในประเทศไทยเนี่ยพุ่งไปถึง 32,450 บาทครับถือว่าแพงสุดในประวัติศาสตร์ชาติไทยเลยนะฮะเรื่องนี้เป็นอย่างไรนะครับผมเดียวธีรเดชครับหรือสถานีประชาชนไทย PBS มาเล่าให้ฟังฮะก็ต้องแสดงความยินดีกับมหาเศรษฐีอย่างเพื่อนๆนะฮะที่มีการเก็บทองได้มากขนาดนี้หรือว่าใครจะเตรียมขายนะครับเพื่อนๆโอเคไหมครับแต่ว่าผมโอเคนะคือว่าวันที่ 5 เมษายน 2566 เนี่ยนะฮะคือนายจิตติตั้งสิทธิภักดีนะครับซึ่งเป็นนายกสมาคมค้าทองคำเนี่ยบอกว่า คือราคาทองคำต่างประเทศนะ เมื่อคืนเนี่ยพุ่งแรงมากครับอยู่ที่ประมาณสัก 2,021.5 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ครับทำสถิติสูงสุดของปีนี้ครับแต่ว่ายังไม่นิวไฮครับเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะ โดยส่งผลให้ราคาทองคำในประเทศเนี่ยเปิดตลาดเช้านี้นะปรับขึ้นไป400 บาทเลยนะครับไปอยู่ที่บาทละประมาณ 32,450 บาทก็ทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์นะครับในราคาทองในประเทศไทยที่ไม่เคยราคาสูงเท่านี้มาก่อนเลย เงินดอลลาร์ที่อ่อนค่าลงมาครับที่นายกบอกมาเนี่ยแล้วก็มีข่าวเรื่องของธนาคารที่ว่ามีปัญหานะครับทำให้ตลาดเนี่ยกังวลว่าเศรษฐกิจจะถดถอยครับแถมยังมีประเด็นประเทศซีเรียที่ทำให้สถานการณ์รัสเซียยูเครนเกิดความตึงเครียดขึ้นปัจจัยเหล่านี้ครับทำให้ราคาทองเนี่ยพุ่งขึ้นแรงครับเนื่องจากว่าคนมองว่าทองคำนั้นเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยนี่นายกจิตติบอกนะแล้วนายกสมาคมค้าทองคำยังบอกด้วยว่าในระยะสั้นครับทองคำมีโอกาสไปต่อได้ โดยมองว่ามีโอกาสถึง 2,035 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์แต่ก็ต้องระวังแรงเทขายทำกำไรด้วยเพราะว่าราคาปรับขึ้นไปมากแล้วดังนั้นผมอยากจะเตือนเพื่อนๆครับเนื่องจากว่าผมจัดรายการสถานีประชาชนเนี่ย มีโอกาสคุยกับผู้เสียหายหลายคนที่เขาตกเป็นผู้เสียหายของคนที่เขาไปขายทองแอบอ้างขายทองในเพจต่างๆนะในราคาที่แบบมีส่วนต่าง 2,000 อะไรประมาณอย่างนี้สุดท้ายแล้วโดนหลอกฮะแรกๆได้จริงฮะแต่หลังๆมาคือไม่ได้ครับนะเอาปลาเล็กล่อปลาใหญ่ปลาใหญ่ล่อปลาเล็กอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะสุดท้ายเสียหายเยอะครับต้องระวังครับ หากว่าจะซื้อที่ร้านทองอย่างนี้ตามที่นายกจิตติเขาแนะนำมานะฝากติดตามรายการสถานีประชาชนทางไทย PBS กฎหมายเลข3ด้วย 14:05 น.จนถึงเวลา 15 น.ทางไทย PBS นะฮะแล้วเจอกันครับ